Tonight ใส่แว่นได้ไหม ไม่รู้ว่าตอนนี้แว่นอยู่ไหน
วันนี้หล่อจังค่ะ
ขอบคุณค่ะ อุ้ยพี่แพนด้าขอบคุณค่ะ น่ารักจัง ขอพักเสียงแป๊บนึงนะครัชขอบคุณค่ะ ต่อแถวลูกแก้วลูกไม้ดี
<laughs>
<laughs> เออ thank you. I'm good ครับกำลังจะไปโรงพยาบาลเพราะใจทำงานหนักมาก ว้าว
โต๊ะ0คิว0รายงานตัว
รายงานตัวละ
พี่ลูกแก้วจำคนที่ยื่นแหวนให้ได้ไหมคะตัวเล็ก
คนไหนงามมีหลายคงอ่ะ
ๆคนไหนเอ่ย
แต่ถ้ามาเจอกันบ่อยๆจำได้เลย Everything keeps us apart and I'm not the one you are meant to fly. โซหล่อมากค่ะ <laughs> Thank you. Rewrite the stars. World can be out tonight. Fly with you. All I want is to flow with you. Just give me all of you. Is it possible? Is it impossible? It feels impossible. Rewrite the stars. ไหนดูซิแชท Hello from South Korea. Hi hi. Kalio Kalio เพลงอะไรนะ
รัก รักพี่แก้วใจเธอติดตามทุกช่องทางขอบคุณค่ะ
Thank you. ไปแล้ว มุกขนจมูกบ่อยแล้วนะ อยากเป็นขนจมูกพี่จังจะได้อยู่ทุกลมหายใจ มีทั้งขนตาทั้งขนจมูก พี่ลูกแก้วถ้าหนูไปหาจะจำหนูได้ไหมหนูยืนคุยกับพี่ตรงกระจกกระจกเหรอ ถ้ามาหาจำได้สิ
ฝากติดตามแอปแดงลูกแก้วโซลด้วยนะคะไม่แน่ว่าวันพรุ่งนี้เราอาจจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ทุกคน
Can you dance EXO first? No, I danced already นะครับ หนูมุจาอุลานาบูบากะจิงาจะ Merry Merry Christmas อันยองเงยต้องเป็นวันจริง ขอบคุณค่ะ นั่นเป็นขี้ตาที่อยู่ในสายตาโห Thank you. I love you. Say I love you, right?
เจ้าแม่ลูกเกี๊ยว
I love you.
ลุ้นไปกับสองสาวสายลับเนียนไม่
เพลง Perfect เหรอคะ
Fit Me Mission
Perfect
สายลับตลับแป้ง
เจ้าแม่ลูกเกียว
ลูกโลกของผมคือลูกแก้วรักนะโอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะรักเหมือนกันทำไมวันนี้ลูกแก้วของลูกเราน่ารักจังว้าว Pano is so hard I need to practice นะ ขอบคุณค่ะพี่เจนนิเฟอร์ thank you I found the girl Hello Malaysia พุ่งอ๋อคุยกับพี่ตอนเป็นรายการแฉโอเค มาไลฟ์กี่วินาที นับเป็นวินาทีเลยเหรอ อุ้ย ขอบคุณค่ะพี่ทูน thank you ค่ะ Does พี่ girl love มะนาว in the series of course พรุ่งนี้ไปฉลอง อุ้ยสติกเกอร์อะไรงะขอบคุณค่ะ น่ารักจัง อุ้ยพี่เลสวัสดีค่ะ วันพรุ่งนี้ทุกคนจะไปไหนกัน What are you guys going to do tomorrow? For me, I'm going to the temple. ลูกแก้วว่าจะไปสวดมนต์ข้ามปีค่ะ อ๋อ คนที่ให้แหวนอยู่ตรงกระจก Dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the glass, listening to our favorite song. When you said you look a mess, I whisper underneath my breath. You heard it, darling, you look perfect tonight. อยู่บ้านคิดถึงลูกแก้วครับโอเค Hi ซายัง
Well, I found a woman stronger than anyone I know.
Can you sing in K-pop? <laughs> I like K-pop, but I'm not sure if I can sing <laughs> in Korean language. How many episodes left in the series? We have only two left. เหลือแค่2 EP สุดท้ายแล้วนะคะ ทานข้าวแล้วค่ะ อยากเจอพี่ตัวเป็นๆต้องทำยังไง ติดตามตารางจากค่าย Star Hunter ได้เลยนะคะ ยิ้มหน่อย ยิ้ม ขอบคุณค่ะ พี่วี thank you. Where are you from? I'm from ลูกโลก heart คนสวยค่ะ หรือคนหล่อคะขอเป็นสองอย่างเลยได้ไหมอุ้ยพี่ดาราอะไรอ่ะ เครื่องบินบึ้นบึ้นหรอ <laughs> ขอบคุณค่ะเออ
Baby, I'm
Dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this, but you look perfect tonight. หายไปไม่ไลฟ์หลายวันคิดถึงก็ไปตัดต่อคลิปกับทำซับไตเติลไง You guys, I made subtitle on my video นะ You guys can check it out.
Baby,
1 million จะร้องเพลงที่ตั้งใจเตรียมไว้ให้
you between my arms.
Thank you พี่ออยขอบคุณค่ะ เอลูเกม thank you ค่ะ Cinta kamu.
I have faith in
<laughs> You work hard. Thank you. Thank you so much for supporting me. อุ้ยน้องกระตุย พี่แชมป์ขอบคุณค่ะ
She looks
你好
don't deserve it. You look
Wanna see my bracelet?
perfect tonight.
Hola. วิธีการออกเสียงคำว่าลูกแก้ว How to pronounce my name is ลูกแก้ว It means precious and marble. มีคนบอกว่าอยากฟังเพลง Oh Love นะคะ เหมือนเราเป็นคนคลั่งรักเลยอะ <laughs> แต่ละเพลงวันนี้คือคลั่งรักมาก Oh Love อู้ขอบคุณค่ะ Thank you Anna J. Oh, why so pretty? Thank you. ซอเบไปไหน ซอเบนอนแล้ว ขอบคุณสำหรับแหวนค่ะ ยิงหัวใจ Thank you 24 in summer. เปิดผับไหมวันนี้จะเป็นแบบคาเฟ่คนคลั่งรัก เพราะว่ากำลังจะเดินหน้าจีบพี่เกียวนะคะ
When you were here,
ว้าว
the stars disappear.
อุ้ยขอบคุณค่ะพี่โจโจ้ I don't know the song Palagi.
We should be dancing, 'cause girl, you look stunning.
You like this song?
Spend the night together till it's the morning.
Up and above,
Today I came to talk to you guys because I miss you. So I'm reading the comment right now.
When you
ทุกคนวันนี้คิดถึงจังเลย ก็เลยมานั่งคุยด้วยกำลังอ่านคอมเมนต์อยู่
keep dancing to treasure the feel.
เพลงยิ้มมาเอา
It's the love. This is the
Way that we both wanna feel under the moon we made our first kiss. Just this is moment that you make me feel like it's the old love. Hold me, I want you right here. Stay close to me so you don't feel the fear. Never let go 'cause I'm just right here. Room room เหรอ Room room ตอนนี้เหรอ <laughs> มูด <laughs> มูดคาเฟ่ยังไม่ room room อ่ะ <laughs> Thank you. Hello Malaysia. Hello Ecuador. Oh, your favorite song? อ้อนหน่อยเหรอ อ้อนอยู่ Thank you Mina อาริกาโต แต่ว่ายังไม่เต็มค่ะ วันนี้ ร้านขยายแล้วทุกคน ร้านขยายแล้ว มานั่งฟังเพลงเพลินๆ ช่วงปีใหม่ Hello Vietnam. Viola sleeping upstairs. ค่าสินสอดเหรอคะ ต้องไปถามมีขาล่ะค่ะสเปคของลูกแก้วชอบแบบไหน อุ้ยขอบคุณค่ะพี่นุชพี่นัทขอบคุณสำหรับสร้อยคอแล้วก็สำหรับหมวกนะคะ Thank you for the hat, you guys. ขอบคุณที่เกิดมาให้รักขอบคุณค่ะ เรียกที่รักได้ไหมได้ อ๋อ ลืมเลย สเปคนะคะ คนที่เข้าใจค่ะ คนที่เข้าใจก็พอแล้ว คนที่เข้าใจ คนที่ใส่ใจ คนที่ใจดี อ่านทันได้ยังไงพยายามอยู่ <laughs> Trying. Can I receive your visual hug? Hug. It's okay นะคะ for some people who are still single. สำหรับคนโสดนะคะ ฟังเพลงข้างรักไปพร้อมกันค่ะ เราก็โสดข้ามปีนะคะ กอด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 ค่ะ Giving you hug. Single people giving hug.
This is the way that we
Thank you.
Under the moonlight we made our first kiss. This is the moment that you make me feel. It's the
Dangerously Relax อุ๊ยขอบคุณค่ะพี่แชมป์ เหมือนได้ไปทะเลเลยนะคะถึงแม้จะอยู่บ้านเราก็ได้ไปทะเลจากสติกเกอร์ ชึบ เพราะ